ให้ยืมหมื่นหนึ่ง แล้วก็อีกสองหมื่นกว่ามาสี่หมื่นกว่านะ อีกสองหมื่นกว่า มาแค่ซิมช่วยช่วยเร่งแชร์ให้นะไปชงเยอี้อ่ะชง เอ่อมีทางอ่ะที่ชอบไม่ ช่วงมาเร่งแชร์กับเราไง ได้แต่คือกับหลังซิวด้วยนะ ค่าล็อกนี่กันไม่ได้ คิดนะแล้วเชียงสังเต่าแปะ เชียงสังเต่าแปะเบียร์เสร็จก็เงินก็สอดจ่ายเบียร์เสร็จก็เงินก็สอดจ่าย แล้วก็ แล้วก็ แอร์จากจัวเชีย เชียแกจากจัวจะหายอ่ะ หายกิมยกสองเนี่ยจากบวง เชียเผยบวงบวงเงี้ย จะให้อีแล้วสุดท้ายจะเชีย ใจมาแค่ซิมมาแค่ซิมสุดท้าย
ชิมนิดนึง
นี่พอละ
ชิมนิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ชิมนิดนึงพอ คิดถึงความหลังเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหไอ้พวกนี้นะไม่ได้กินหรอก
ไม่ได้กินหรอกไม่ได้แอมหรอก
เออนี่เดี๋ยวนี้ชี้อะไรก็อยากกินก็ได้กินเพราะฉะนั้นต้องรีบแข็งแรงต้องอยู่กินให้คุ้มอย่าไปอย่าไปใจร้อนเหมือนอากงอากงใจร้อน
อืมแต่อากงใจร้อนไปสิบปีเท่านั้นเอง
<laughs> อย่าไปใจร้อน เอออย่าไปใจร้อน
เอามา
ไม่ได้ดูลูกหลานเยอะแยะ
รออัวแต่งงานก่อนขอร้อง
โอ้โห
รออัวแต่งงานก่อน
โหมีใส่ถั่วด้วยเหรอ
อาม่า
เออเฮ้ยพิเศษเว้ยเอ้ย
ยายเอ็กมานี่เร็วยายเอ็ก
เอาไอติมจากไหนมาวะ มา